หนุ่มวัย ยี่สิบห้า กระโดดสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศ เสียชีวิต เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร้อยตำรวจเอกสิทธิชัยแสงขาวรองสวสอบสวนสนสายไหมได้รับแจ้งเหตุชายกระโดดสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส เสียชีวิตที่สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศถนนพหลโยธินแขวงดอนเมืองเขตสายไหมกรุงเทพจึงรุดไปตรวจสอบพร้อมเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานแพทย์เวชนิติเวชจากโรงพยาบาลภูมิพลและอาสาสมัครมูลนิธิรวมกันอยู่ ที่เกิดเหตุบนถนนพหลโยธินขาเข้าพบศพนายนิธิทิพเทพอายุ ยี่สิบห้า ปีที่อยู่ สอง สิบสอง สิบ ถนนพหลโยธินแขวงอนุสาวรีย์เขตบางเขนกรุงเทพสภาพศพนอนหงายจมกองเลือดสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีน้ำเงินกางเกงขาสั้นสีดำมีบาดแผลศีรษะแตกและแขนขาหักผิดรูป จากการสอบสวนนางสุรัตน์ทิพเทพอายุ ห้าสิบแปด ปีแม่ของผู้ตายเปิดเผยว่าลูกชายป่วยจิตเวชมาหลายปี โดยมีอาการหูแว่วเหมือนได้ยินเสียงคนพูดมีประวัติการรักษาที่โรงพยาบาลภูมิพลปัจจุบันลูกพักอาศัยอยู่ที่บ้านย่านบางเขนก่อนเกิดเหตุนางสุรัตน์พาลูกชายมาที่ตลาดเอซีสายไหมจากนั้นลูกชายวิ่งหนีมาขึ้น บี ที เอส ก่อนกระโดดลงไปบนรางรถไฟฟ้าแม้จะมีพนักงานรักษาความปลอดภัยของสถานีวิ่งตามแต่นายนิธิได้ปีนขอบรางและกระโดดลงมาเสียชีวิต เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้บันทึกข้อมูลในที่เกิดเหตุและนำร่างผู้เสียชีวิตส่งโรงพยาบาลเพื่อทำการชันสูตรและดำเนินการตามกฎหมายต่อไป